สวัสดีครับคุณมดครับ
สวัสดีครับ
เอาละครับพาดูตะโกคุณมดเขาเลี้ยงยังไง นะฮะผมอยากให้ดูว่าส่วนใหญ่เราเลี้ยงตะโกนมักจะแห้งผากกัน แต่ส่วนนี้เลี้ยงเนี่ยต้นนี้เรารีวิวมาตลอด
ครับผม
ให้ทุกท่านได้ดูเป็นตัวอย่าง
ครับ
นี่เลี้ยงในกระถางนะ
ครับผม
แต่ก็คือกระถางมันใหญ่นะคุณมดนะ
กระถางใหญ่ครับอาจารย์เมตร 20ครับ
มันมีสองส่วนที่คุณมดพูดถึงก็คือเรื่องระบบวัสดุปลูก
ใช่ครับสำคัญ
แล้วก็การดูแลข้างบน
ใช่ครับ
ยากันอะไรนะเพี้ย
พวกยาฆ่าแมลงทั้งหลายแหล่ครับ
เนี่ยต้องใช้นะ
ต้องใช้ครับ
แล้วใบมันจะมันเลยเนี่ย
ครับ
นะอันนี้ต้นที่หลงเหลงแต่ก่อนนะ
ใช่ครับ
พอมันสูงคุณมดดึงลงถูกไหม
คือผมอยากจะทำเหมือนต้นหลิวต้นไม้ญี่ปุ่นนะครับ
ไม้ญี่ปุ่น
ให้พุ่มเขาแบบ
ที่พุ่มตกลง
ใช่ใช่ใช่ครับอาจารย์
เพราะว่าเจอหิมะก็ตกลงประมาณนี้
ครับผม
นะเพราะว่าทรงเขาสูงเราก็ต้องดึงลง
แต่คือกิ่งพวกนี้มันตกอยู่อาจารย์มันยังไม่ได้เข้าลวดจัดรายละเอียดอะไรนะครับ
ครับ
ครับ
พอจัดแล้วมันจะเป็นชั้น
ใช่ครับ
นะเพราะฉะนั้นให้ทุกท่านได้ดูนะฮะคลิปนี้ท่านจะได้ประโยชน์ก็คือเลี้ยงตะโกอย่างไรให้งามให้สวยในกระถาง
ครับผม
มาดูดีกว่า ท่านต้องมาดู
ครับ
นะฮะต้องมาที่สวนนะครับเพราะว่าเราก็บอกไปไม่หมดหรอกไม่รู้ยังไงต้องสัมผัสเอาเนี่ยเห็นไหมในใบโอ้โหมัน
คือปุ๋ยอ่ะผมขอเน้นเลยตะโกส่วนตัวผมก็จะใช้พวกปุ๋ยคอกอะครับอาจารย์
ปุ๋ยคอกปุ๋ยธรรมชาติเลย
เนี่ยแกะขี้ไก่ง่ายๆขี้งัว
แกบขี้ไก่ขี้วัวอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่ครับ
แต่ต้องเป็นจังหวะโอกาสนะ
ครับผม
มันไม่ใช่ว่าสุ่มสี่สุ่มห้าใส่ก็เดี้ยงเหมือนกัน
ครับผม
อันนี้ก็ทั้งหมดเลยนะฮะไม้ผมจะไม่ได้เจาะ จะเจาะแต่ว่าจะไม่ได้ดูในรายละเอียดรวม
ครับผม
นะตะโกด่างนี่ใครสนใจทักมาเลย เดี๋ยวจองนะฮะจอง
ถ้าอยากได้ก็ตะโกด่างสีนี้ติดต่อครูชัยยงไว้เลยครับ
<laughs> ใช่ใช่ใช่ จองไว้เป็นหลายเดือนเลย
ค่อนข้างจะหายากอยู่ครับอาจารย์ด่างแบบเนี้ยมันจะมีด่างหลายตัวครับถ้าเป็นด่างแบบขาวยอดชมพูอันนั้นส่วนตัวผมคิดว่าเขาไม่ค่อยโตครับ
ใช่ ใช่ใช่ ใช่ ใช่
ถ้ามันออกมาใบเป็นสีขาวล้วนเลยบางชอบแห้งตาย
อันนี้โต
ใช่ครับ
นะอ่ะจะไว้ทำพันธุ์อยู่ต้นนี้เป็นไงโอ้โหโอรส
โทษนะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูครับอาจารย์
เนี่ย อยากให้ดูฮะขุนไกลอย่าทิ้งนะครับไม้กลุ่มนี้ก็สามารถสร้างได้
คือที่ผมปิดไว้เนี่ยมันมีเหตุผลนะครับอาจารย์
เพราะอะไรครับ
คือถ้าเป็นพวกตระกูลไก่ไซอะไรทั้งหลายแหละถ้าเราทำเป็นทรงตกกระถางเนี่ยครับ
ครับ
และไอ้จุดที่มันโดนแดดเงี้ยมันไม่มีใบปิดลำต้นเขาอะมันจะไหม้พอไหม้ปุ๊บแล้วมันจะแห้งแล้วจะเป็นแผล
อ๋อ
คือผ้าปิดเนี่ยสำคัญเพราะทุกทีไม้เขาเป็นลำต้นตรงใช่ไหมครับเขาจะมีใบคุมสรีระลำต้นแต่ทีนี้มันเป็นตกพลิกนะครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เข้าใจแล้ว ครับ ครับ ผมเข้าใจแล้ว
ถ้าเราคุมช้าตรงนี้มันจะแห้งตายไปเลยครับ
ตะโกตกกระถางก็เป็น
เหมือนกันใช่ครับตะโกก็เป็นครับ
นะ ผมนึกออกแล้วตะโก
ต้องปิดครับ
นะต้องปิดนะปิดแผลไว้
เหมือนผิวเขาสู้แสงแดดไม่ไหวอะครับ
นะ โอเคเพราะว่าถ้าเป็นทรงพุ่มมันก็บังอยู่
ใช่ครับใบเขาจะบัง
นะเพราะนั้นนี่เทคนิคนะครับบอกเลยบางทีสกิดทุกท่านนะฮะสร้างตะโกสร้างไม้ทรงตกกระถาง
ครับผม
ต้นนี้สวยอลังการงานสร้าง นะมาแล้วมาแล้วนะครับจบแล้ว2
ครับ
ปี 3 ปี
นี่ก็ใกล้แล้วอาจารย์ต้นนี้ครับต้นนี้ FC ก็ชอบมันเยอะครับ
อ๋อต้นนี้เดี๋ยวให้ดู
รอแค่ชุดชั้นเนี้ยครับ แล้วก็เล็มเก็บรายละเอียดอะไรอีกไม่เยอะแล้วครับ
ไม้ 3 ลำ
ครับผม
ไอ้ที่ยุ่งๆอยู่เนี่ยเรายังไม่ได้ทำเท่านั้นเอง
ยังไม่ได้คือเลี้ยงให้เขางามอยู่ครับอาจารย์เลยยังไม่ได้ไปแต่งตัดเล็มซอยอะไรเขาครับ
ใช่โครงสร้างกิ่งเราจบมาแล้ว
มีตำแหน่งอะไรครบหมดแล้วครับ
น่าเห็นไหมเพราะนั้นนี่3 ปีเท่านั้นนะครับ ที่ผมรีวิวท่านลองย้อนไปดู
ครับ
คลิปผมมาบอนไซบ้านมดตั้งแต่เดือนมีนาปีไหนไม่รู้นะ3 ปีย้อนไปดู
ครับ
อันนี้เป็นโพฮาวายโอ้โหนี่ก็จบไปแล้ว
ใกล้แล้วครับอาจารย์รอรายละเอียดตรงนี้อีกนิดเดียวก็เล็มเต็มฟอร์ม
โอ้โหถ้าท่านใดยังจำได้นะผมจะรีวิวการเดินกิ่ง
ครับ
ข้างในในเดินกิ่งถูกต้องหมดเลย
ครับ
เพียงแต่พอมันได้ทรงพุ่มมันก็โอเคมันจะสวย
ครับ
แต่ข้างในนั้นเรา1 2 3 4ยกกดหมดนะครับ นะเดินกิ่งเมนกิ่งซับได้เป๊ะๆเลย
ครับ
นะครับนี่โพฮาวายมันจะใบเล็กเงี้ยสวยงาม
ครับ
นะท่านลองดู
มีอีกต้นหนึ่งครับอาจารย์อีกต้นหนึ่งก็ใกล้ถึงฝั่งแล้วครับ
แต่เป็นตามไปดูนะฮะพวกนี้ก็ไม้ทั้งนั้นเลยกำลังสร้างทั้งหมดเลย
โพฮาวายต้นนี้อาจารย์รีวิว
อันนี้มีเป็นร้อยๆเป็นหลายร้อยต้นนะครับ
ตั้งแต่ตอนยังไม่มีอะไรเลยครับ
ใช่ใช่
ต้นนี้ก็ใกล้สมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ
นะนี่เหมือนกันการเดินกิ่งเป๊ะๆหมด
ต้นนี้กิ่งค่อนข้างจะแม่นยำเลยครับ
เราตามตลอดเลยเนี่ยลงคลิปไม่รู้ บ้านมดนี่เป็นร้อยคลิปแล้วนะครับเป็น
ครับผม
ไม่รู้กี่ร้อยคลิปแล้ว ท่านไปดูหลายท่านก็บอกตามดูว่าคุณมดว่าเขาไม่ลำดับ ผมบอกให้ไปดู playlist
ครับ
playlist กลุ่มก็ต้นโพ
ก็พิมพ์อะไรมันก็ขึ้นเลยอาจารย์อยาก
อย่างเงี้ย
ดูโพฮาวายก็เป็นคลิปโพฮาวายของอาจารย์เด้งขึ้นเต็มแล้วครับ
โพฮาวายเนี่ยมันขึ้นเลย มันก็จะขึ้นนะครับท่านก็ไปดูลำดับการสร้างเราอธิบายหมด
ครับ ครับผม
ทำใบเล็กยังไง
ครับ
ก็อธิบายไว้แล้ว
หมดครับทำให้ข้อถี่ใบเล็ก
ข้อทีใบเล็ก
อะไรทุกอย่าง
บอกหมด
ใช่ครับ
ไปดูให้รายละเอียดหน่อยสัมมาสัมไป
ครับผม
นะครับนอกนั้นก็เป็นไม้คุณมดสุดท้ายเราไปปิดที่เพมหน้าไต้หวันต้นสวยดีกว่า
<laughs>
นางงามจักรวาลเลยเนี่ย นะพวกนี้ก็เป็น ไม้เงินแสนอันนี้เป็นอะไรนะ
มะนาวเทศครับ
มะนาวเทศตัวนี้สวยมากเลยเห็นไหมเป็นไม้ในตำนานนะคุณมดจะฟื้นตำนานใหม่
หายากมากครับอาจารย์
เพราะนั้นรับรองครับปังแน่นอน
ผมบอกให้เลยว่าถ้าสวยๆตอนนี้ราคาก็ ไม่สวยเลย
ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา ราคาสวยสำหรับคนขาย
<laughs> ครับผม
อันนี้อะไรนะ
หนามพรมครับ
หนามพรมนะให้ FC ที่บอกว่าหนามพรมเป็นยังไงเนี่ยดูเอา มันจะเป็นอยู่ ลุ่มน้ำบางปะกง
ครับ
ลุ่มน้ำตาปี
ครับ
ตามแม่น้ำอ่ะ
ครับ
นะอันนี้ก็สร้างได้นะคุณมดไม้หลักแสนนะครับนะ
ครับผม
นี่มาดูไม้หลักแสนต้นนี้แต่ก่อนนะผมไม่เคยมองเลยผมว่ามันขี้เหร่แล้วก็ผักๆอ่ะ
ใช่ครับอาจารย์คือกิ่งแห้งๆใบไม่มี
ไม่แห้งๆไม่อยากจะรีวิวเลย
ครับ
พอตอนนี้
ก็รออีกแป๊บหนึ่งครับ
3 ปีนะ
ครับผมฟื้นฟูต้นนี้ใช้
3ปี
ฟื้นฟูประมาณ3 ปีครับ
3 ปีออกมาสวยงามอลามเลยครับโอ้โห
คือเพมหน้าเนี่ยก็ไม่ง่ายนะอาจารย์ยิ่งไม้เก่าๆอายุเยอะๆเนี่ยฟื้นฟูยาก
ไม่ ผมว่ามันยากทุกต้นอ่ะสำหรับผม
ครับ
ผมยังไม่เคยสร้างไม้ยากเองง่ายเลยครับ
ครับ
ผมได้บ๊วยน้ำมาแหละ <laughs> ถูๆได้ไถ
นี่ต้นนี้ก็ใกล้จบแล้วครับอาจารย์
นะโอ้โหมันสวยจริงๆครับเดี๋ยวเดี๋ยว
มา
โอ้โหนะครับเนี่ยผมทำภาพปกเลยจะบอกให้
เนี่ยครับมะขามแคะต้นเกาะหินนี่ก็ถึงใกล้ถึงฝั่งอีกต้นแล้วครับ
เอาละ เอามาขามแค่ต้นนี้จองนะครับใครนั่น <laughs> ไอ้ที่เห็นนี่เขาแตกใหม่พอลิดใบคัดกิ่งเข้าลวดมันจะแตก
ครับ
ใหม่ก็ยังไม่สวยพอเขาเต็มที่ออกเป็นเขียวมันจะสวยนะคุณมดนะ
ครับผม
โหมา
คือใบเล็กมากครับอาจารย์อย่างกับแบบ
ยิบเลยเนาะ
ไส้เดือนน้ำเลยอะใบ
นะ ไม้จบโครงสร้างมาซื้อคุณมดนะครับ
ครับผม
นะมาซื้อโครงสร้างไปแล้วก็ไปสร้างเอง
ครับ
ดีกว่า
ได้ครับ
นะครับถ้าซื้อไม้จบอย่างนี้ก็สำหรับท่านที่ต้องการเอาไปโชว์เลย
ครับผม
นะครับไม้มีทุกอย่างมีทุกชนิดใครมามีโอกาสแวะมาเยี่ยมสวน
ได้ครับ
แล้ววันนี้ก็มาหลายท่าน
ก็ มาได้ครับไม่ซื้อก็มาเที่ยวได้ครับมาคุยกันอะไรกันนะครับอาจารย์
แต่ไม้หมดแล้วล่ะ มาคุยกันได้
ครับผม
อย่างนี้มีคนเอาไปหมดแล้วนะครับเหลือแต่กระถาง
แหว่งหมดแล้วครับ
หมดแล้วเพราะนั้นรีบมาครับรีบมาสร้างงานด้วยกัน ต้นนี้ซื้อไปแล้วใช่ไหมคุณมดนี่
ต้นเข็มไอ้เข็มชมพูต้นนี้ผมไม่ได้ขายครับอาจารย์
อ๋อมันหายากก็เลยจะเก็บไว้
โอ้ยากมากครับเข็มแบบนี้หาไม่ได้นะครับยิ่งชมพูด้วยยิ่งยากเลยครับ
อยากให้ดูอย่างเงี้ย เนี่ยเขาเล่นเซียนสร้างไม้เขาเล่นอย่างนี้นะครับ ไอเราก็รอแต่ใหญ่ๆแล้วมันเขียงไม่ได้นะครับเขาก็บิดตาไปตั้งแต่อย่างนี้นะให้ทุกท่านได้ดูนี่เป็นกลเม็ดเคล็ดลับเลยนะไม่มีใครเขาบอก
ครับผม
ไม่มีผมบอกตรงมีช่องผมเลยเนี่ยถ่ายบ้านมดนี่แหละมีสองเจ้านี่แหละ
ครับ
นะวงการบอนไซมันบูมเลย
ครับผม
ไม่ใช่เราไม่ใช่เพราะเรานะ
ครับ
ทุกท่านนะคุณมดนะ
ครับผม
เพราะนั้นเราก็นำมาเปิดเผยหมดเลยวิธีการสร้างงานบอนไซนะครับเอาละครับ
ครับ
คลิปนี้ก็คงจะขอบคุณคุณมดเอามาตรงนี้ดีกว่า เนี่ยขอบคุณคุณมดเลยนะครับสำหรับตะโกต้นนี้ฟื้นฟูกลับมาแล้วผมลงคลิปสั้นไป
ครับผม
นะก็เป็นตัวอย่างนะคุณมดนะ
ครับผม
แวะมาที่บ้านดีกว่าถ้ามาดู
มาดูได้ครับอาจารย์ในอย่างต้นเนี้ยเนี่ยครับถ้าอยากจะมาดูเรื่องการทำกิ่งถ้าชอบในการทำกิ่งสไตล์ผมเนี่ยอย่างสนต้นนี้ก็เป็นตัวอย่างได้
โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ยตัวอย่างได้เลยเนี่ย
ครับผม
ยกกด ยกกดยกกดยกกดกิ่งยกกดกิ่งเนี่ยครับเนี่ยซับหน้าซับหลัง ซับย่อยนะลงไปยังไงมาดู
ครับผม
นะมีโอกาสเข้ามานั่งดูสักวันหนึ่งจะเข้าใจนะครับนะ โอเคเอาละครับคุณมดครับ โอ้โห ขอบคุณครับพาชมสวนนานๆมาทีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ เนี่ยต้นนี้ก็ใกล้